ากทห้เห็ดฟางนะคะเปิดอากาศ20นาทีนะคะเพื่อให้เห็ดฟางได้จับเม็ดเร็วๆนะคะวันนี้ตัดใยได้วันที่4วันนี้แล้วนะคะ4วันแล้วค่ะ ะะถ้ามีลาขาวเราก็จะหยอดลาขาวนะคะเปิดอากาศไปด้วยสำรวจไปด้วย9้าเปลงค่ะโซนพื้นบินอันนี้จะ9้าเปลงเปิดอากาศให้เห็ดฟางค่ะ ตรวจลาขาวไปด้วยนะคะเปิดอากาศอะ่ะถ้าเห็นลาขาวก็รีบสกัดเลยนี่เนี่สี่วันนี่เริ่มจะจับเมะะ็ดแล้วค่ะนี่นี่มานน้อยน,นี่จะจับเม็ดเร็วนะคะนี่กำลังจะเริ่มจับเม็ดแล้วนะคะเปิดอากาศเข้าให้เห็ดมันได้จับเม็ดเร็ว ราขาวไม่มีครับเพลงเนี่ยอันนี้คือหน้าตาของราขาวนะคะเดี๋ยวเราจะมาหยอดสกัดกันค่ะอันนี้คือเห็ดผักชีนะคะที่เห็นเนะ่ะเห็ดผักชีมันจะมาก,ก่อนเห็ดฟางนะคะมีราขาวเกิดขึ้นหลายจุดอยู่ค่ะเนี่ยนี่คือราขาวนะมันจะเป็นขนแบบนี้ค่ะราขาวอะ่ะ ใช่ใยเห็ดนะคะทนเป็นลาขาวไล่เปิดอากาศะค่ะเดี๋ยวเราก็มาไล่หย,ยอดไอ้มีหลายจุดนะคะี่ลาขาวี่หน้าตาลาขาวกากดินไม่สวยนะคะรอบเนี้ยดินปนเยอะกากดินไม่ค่อยสวยความร้อนใช้ได้อยู่อุ่นๆดินปนเยอะเศษมันปนน้อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะเก็บได้ประมาณสักอาทิตย์เดียวก็จะหมดเพราะความร้อนความร้อนหมดเห็ดก็ไม่เกิดนะคะความร้อนมีเยอะเห็ดก็เกิดให้เราเก็บตลอดไล่เปิดก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาไล่หยอดเจอตรงไหนหยอดตรงนั้นนะคะลาขาวอ่ะเปิดไว้ยี่สิบนาทีก่อนนะคะยิ่งหุ้ยเห็ดผักชีขึ้นเต็มเลยน,นี่ขึ้นมาทมําไมเนาะเห็ดผักชีเนี่ย ถ้าความร้อนเขาสูงนะเห็ดผักชีเขาจะขึ้นความร้อนใช้ได้อคัณไล่เปิดไล่เปิดอันไหนมีราขาวสำรวจทห่ทั่วเปลงมีตรงไหนแล้วเรามาหยอดสกัดเปิดให้อากาศกันนี่เจอนี่หนึ่งจุดนะคะอันนี้คือหน้าตาราขาวนะคะมือใหม่ที่ยังไม่รู้จักราขาวดูไว้จำไว้นะคะมันไม่ใช่ใยเห็ดนะคะ มันเป็นราขาวค่ะจะมีขนปุกปุยนะคะถ้าใยเห็ดมันจะเป็นใยบ,บางๆมันจะไม่มีขนนี่ค่ะมากระปิดกระปอยเห็ดผักชีก็เต็มเลยเดี๋ยวเราจะหยอดสกัดนะคะไล่เปิดอากาศให้เสร็จก่อนมาไล่หยอดทีเดียวเลย หลวจทั่วเปลงค่ะห้าหกวันเขาก็จะจับเม็ดแล้วนะคะอีกประมาณ2วันนี่จับเม็ดหมดแล้วนะแคลนลาขาวก็เกิดนะคะนี่เนี่ยตรงข้างก้อนนี่หนึ่งจุดนะคะนี่ลาขาวใบเปิดอากาศะะเห็ดฟางก็เริ่มจะจับเม็ดเหมือนกันนะคะนี่มาน้นน้อยอยู่นี่ยังมองไม่เห็นไม่ชัดหรอกคะ่ะ รออีกสักสองวันสองวันนะเห็นชัดอ่ะอันนี้มันกำลังจะจับเม็ดยังมองไม่ค่อยเห็นหรอกน้อยอนนเมเม็ดแฟบอ่ะอันนี้คือราข้าวนะคะนี่ขึ้นอยู่เนี่ยราข้าวแล้วก็เห็ดผักชีโอ้เห็ดผักชีขึ้นเยอะจังบางแปลงก็มีบางแปลงก็ไม่มีนะราขาวอ่ะมันมากับดินกับราขาวอ่ะ เลือกดินใช้ยูเรียกับ E-M ผสมน้ำเข้มข้นหยอดสกัดเข้าไปนะคะอีก2วันเห็ดฟางก็จะเห็นชัดแล้วค่ะมันจะเริ่มมาแล้วเห็ดฟาง9แปลงค่ะโซนพื้นดินลงลมเปิงหมดแล้วน่เข้ามาดูจนสาย เห็นไหมน่ะลมพัดเปิงหมดเลยลมแรงเหมือนกันนะลมมาตอนไหนนัน่นลมพัดพยางฟรลิวมหมดเลยุดยอดนะลมนีน่เปิดเข้าไปเดี๋ยวเราค่อมาคุมใหม่ดินก็ยังชุ่มอยู่นะคะเนี่ยดินยังชุ่มอยู่ ิดอากาศเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปเอาอยูเรียมาสกัดล่าขาวกันค่ะ